ผิดหวังตัวเอง ตั๊กแตนชลดา ขอโทษเอมวิทวัสยอมรับเข้าใจผิดหลังโทรเคลียร์ใจกัน จะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก เรียกว่าเรื่องราวเริ่มจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นแล้วสำหรับกรณีลูกทุ่งสาว ตั๊กแตนชลดา ที่ได้ออกมาโพสต์ฟาดเดือดถึงนักร้องสาวลูกทุ่งคนหนึ่งรักเพื่อนกระเทยแบบฉุดกันลงเหวทำไม่ดีกับรุ่นพี่ แล้วยังเข้าข้างกัน ด่าอีกฝ่ายลับหลัง พร้อมฝากถึงอีกฝ่ายว่า ดังได้ก็ดับได้ อย่าพยองจองหอง งานนี้ทำเอาชาวเน็ตโยงไปที่นักร้องสาวจ๊ะนงผณี กับเอมวิทวัสทำให้สองคนนี้โดนด่าหนักมากทั้งวัน ต่อมาจ๊ะเอมได้ออกมาไลฟ์สด ตอบโต้ทุกประเด็น พร้อมทิ้งท้ายว่าถ้าเกลียดกันต้องไม่พูดกัน ถ้าเจอกันก็จะไม่ไหว้ จากนั้นตั๊กแตนออกมาไลฟ์สดโต้กลับ และฟาดกลับอีกฝ่าย ไม่เคยไหว้อยู่แล้ว เชิญเกลียดตามสบาย ล่าสุดสาวตั๊กแตนได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว เนื่องจากได้มีการย้อนกลับไปดูเรื่องราวต่างๆ ทำให้ตนเองรู้ว่าเข้าใจผิดเรื่องที่เอมวิทวัสด่าไปเอง จึงได้มีการโทรเคลียร์และขอโทษอีกฝ่าย เป็นการส่วนตัวแล้ว โดยระบุว่า เมื่อคืนแตนแทบไม่ได้นอนเลยค่ะ กดย้อนดูไลฟ์สดของตัวเอง อ่านความคิดเห็นของแฟนคลับ รวมถึงคนที่ผ่านเข้ามาดูไลฟ์แล้วแตนก็รู้สึกผิดหวังกับตัวเองมาก มันก็จริงอย่างคนเขาว่าแหละ แตนใช้อารมณ์มากเกินไป วันนี้แตนเลยอยากมาขอโทษเอมที่คิดไปเองว่าน้องด่าแตน ทั้งๆที่ถ้ามีปัญหา ก็ควรจะถามน้องตรงๆ แตนเสียใจที่ทำให้คุณย่าเอมร้องไห้ แตนเพิ่งรู้ตัวว่าเอมเป็นแฟนเพลงแตนและร้องเพลงแตนบ่อยๆ เรื่องมันจะไม่ลุกลามใหญ่โต ถ้าแตนเลือกที่จะลดอารมณ์ตัวเอง และโทรคุยตรงๆตั้งแต่แรก แตนย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไม่ได้แล้ว แต่แตนจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกในอนาคต วันนี้แตนได้โทรคุย และขอโทษเอมเป็นการส่วนตัวแล้ว น้องน่ารักมาก รับฟังและเข้าใจแตนทุกอย่าง แตนจึงอยากจะขอโทษเอม และขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้ผิดหวังค่ะ จากใจตั๊กแตนชลดา อย่างไรก็ตาม ตั๊กแตนชลดา ได้โพสต์ขอโทษเพียงแค่เอมวิทวัสเท่านั้น ไม่มีการเอ่ยชื่อถึงนักร้องสาวรุ่นน้อง อย่างจ๊ะนงผณีแต่อย่างใด ส่วนเรื่องราวจะจบอย่างไร คงรอติดตามกันต่อไป